สบายดีเบิดสุขุสุคนเด้อจ้ามันยังต้อยสีลงนากับแม่เฒ่าลีเด้อจ้า กล้องก็อยากสั้นหน่อยหนึงเด้อพี่น้องเด้อ ว่าน้องต้อยย่างลงนา ฝนก็ตกอีกแล้วตอนนี้กะ แม่เฒ่าหิ้วปุ๋ยลง <laughs> หิ้วปุ๋ยแล้วก็คัดผ้าลงหัวประตูหัวเด้อ แก้บ่หรือสิรอดนะ แม่น้องต้อยก็ย่างลงนาเด้อพี่น้อง โทรศัพท์ก็เปียกจะได้เอาคันห่มหรือว่าคันกดมากั้ง เปียกฝนตกก็ตกบ่แห้งดอกแยะแยะแยะอยู่ น้องต้อยซื้อปุ๋ยให้แม่ว่าน 2 โล <laughs> บ่มีเงิน ซื้อน้อย หว่านเพราะมันบ่มีน้ำนาก็หว่านหลายก็มันสิตาย เด้มันแดงเบิดละข้าวกะ ปลดแล้วบ่ปลดแล้วได้ขี้ตม เฮาก็ยังสิปลด บ่อนนี้ก็ ยอดเอาเด้อพี่น้องบ่อนนี้ก็ เป็นคือกันหมด หากำลังสิมีน้ำ เด้น้ำน้อยเดียวนะ พอแต่บ่ตาย ฮะ แล้วจะไปเฉย อยู่ห้วยนี่กะตอนน้องต้อยมาถ่ายคลิปมากินนะกะ น้ำกะหลายเด้พี่น้องน้ำห้วยเด้อันนี้เป็นห้วยห้วยน้อยเด้ซะ เด้ต้นมะเดื่อกะ เสียงเครียดเชียวยังก็ฮ้องจัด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  เข้ากับบ่งามเลยพี่น้องแดงอันดีแล้วมันบ่ตายเนาะฝนบ่ตกมันแดดหลายมันหากะคืน คำว่าตายก็ บ่ตายนะกำลังคืนชีวิตใหม่ น้ำ มีแต่อยู่ห้วยเลยภาคพุ่นก็ยังไม่ดำเด้ ของเขาเจ้ายังพันได้ดำพอ ยังหลายคนยังไม่ดำยังเป็นเวิร์นอยู่ มีแต่ของน้องต้อยอันของแม่น้องต้อยเพิ่นอันยอดก็เลยอันนั้น ในนา7 ไร่น้องต้อยกับไรนาไปหลายเด้อพี่น้องเด้อไม่เท่าว่านปุ๋ย แล้วเจ้าคือบ่ว่านไปลกหญ้าบ่หญ้าก็หลายหลายเด้อ ผ้าเจ้าคือบ่ปลดออกนี่นั่นก็ตกถึกตีนเลย เออดินอ่อนเนาะก็ลกสบายแหละ พาเพิ่นว่านปุ๋ย หว่านให้มันทั่วเลย มืดฟ้ามืดฝนกำลังสิมาอีกแล้วพี่น้อง มืดครึ้มอยู่ เฒ่าลีเพิ่นก็หว่านนี่แหละพี่น้อง ทั้งหว่านทั้งหลกหญ้านำได้ หลกผู้เดียวเพิ่น นาแคมเฮือนเด้อพี่น้องเด้อ นา 7 ไฮ่ก็บ่หลาย บ่อนพุ้นอันขาวๆ นั่นก็เป็นของสาวอึ่งเด้อ สาวอึ่งเพิ่นบ่ได้ดำพุ้น นาของเอ้ยเนาะ ของเพิ่น เพิ่นบ่ได้ดำนาจักไฮ่ห้าไฮ่บ่ ของเอ้ยน้องต้อย เอ้ยอึ่ง น้องต้อยก็สิพาย่างเบิ่งทางพุ้นเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าเพิ่นก็หว่านจนได้เพิ่นก็แล้วล่ะ อันเดียวน้อยเดียวหนึ่ง 2 โลนึง ระดับห้ากระสอบ เบะห้าสอบพอเบะห้ากระเป๋า ห้าเป๋าพอติหว่านนี่ เออ หว่านปุ๋ยนี่ เออ เหลืออีกจ้าจักเป๋าสา สามเป๋า เป๋าเท่าเลยสา โอ้ เป๋าละ 1,000 บาทพี่น้อง สอง ระดับ 3,000 สามเป๋าแม่เฒ่าอะ แม่น้องต้อยว่าสามเป๋า มีเงินก็คือสิบ่ได้หว่านแหล้ว ปล่อยให้ตายแห้งกันนี่แหละ ถ้ามีปุ๋ยหว่านหั่น ใส่ได้งามมาได้พี่น้องเอ้ย เขียวปึ๊ดขึ้นเลยเนี่ย ว่าใส่ปุ๋ยแต่ละปี แต่ละปีว่าน้องต้อยไปหาเงินเนาะ ปีนี้น้องต้อยบ่ได้ไปหา ก็บ่มีเงินฮอดซื้อปุ๋ย ยามบ่มีก็บ่มีเลยเด้พี่น้องเอ้ย ยามได้ก็ได้แท้ได้เงินกะ ยามบ่มีก็คือบ่มี หลกหญ้าไปนำ ฝนก็ตกแยะๆๆ อยู่เดี๋ยวนี้ ต้นข้าวก็แดงพี่น้องเอ้ย แม่เหลือง ดีแต่ว่าฝนตกมาใส่ บ่ซั้นจะตายพี่น้องเอ้ย ต้นข้าวกะ นี่ ข้าวหว่านเอาเนาะ บ่แดนงามได้ข้าวหว่านนะ ต้องเล้งปุ๋ยเล้งหยังมันจะงาม นั่น แม่เพิ่นหว่านปุ๋ยได้เป็นเม็ดๆ เม็ดๆ ให้พี่น้อง พอตกมาใส่กันละลายเลย เฒ่าเพิ่นก็ใส่เสื้อกันฝนเด้อ แม่น้องต้อยก็ใส่เสื้อกันฝน ฝนตกพี่น้องเอ้ย ไปไสก็ยาก ท่งเดียวได้อยู่ไฮ่นาหนึ่งนะ ไฮ่นาก็บ่ทั่วซ้ำ เบิ่งเพิ่นผ้าเพิ่น <laughs> ผ้าเพิ่นอันใส่อันนั้นเพิ่นนะ สิตกลูดแล้วบ่ให้อันแก้ไว้ก่อนก็บ่แก้ได้ พี่น้อง ฝนตก น้องต้อยก็กางคันฮ่มได้นี่นะ บ่ซั้นจะเปียกกล้องน้องต้อย หลกหญ้าได้ เห็นงุบๆๆนะ หลกหญ้านะ แบ้เด้อพี่น้อง แบ้น้องต้อย แบ้แม่เฒ่าลี แบ้ก็บ่หลายดอก สามสี่โตแบ้ มาแต่กินหญ้า มืดอยู่ฝน ไปไสละ บังโพนหั่นแหละพี่น้อง เด้ๆๆ กินเลียบนั้นมาละ เลียบมาแล้วก็ไปไต่พุ้นละ ก็ไต่คันนาเมือเลยแหละ แบ้สามสี่โต ฝนก็ตกตอนนี้พุ้น เพิ่นกินหญ้า กินไวขนาดเลย อันนี้แม่น้องต้อยดำใส่ห้วยนะก็งามๆ พี่น้องเอ้ย ตอนมันบ่มีน้ำนะ ตอนดำใส่แล้วมันก็เขียวงามเลย อ้าว ไปนะ คือเห็นแต่ทางหลัง ฝนตก โอ้ย ตกแฮงๆ แน่ฝนเอ้ย ให้ล้น ฝนให้ล้นไฮ่นาเนาะ คอยย่างไปได้ พลาดนี่แหละบ่ได้แล้วพี่น้องเอ้ย มื่นแท้ๆ นะ ทางก็ ทางบ่อนเป็นสีเหลืองๆ ค่ะ ข้าวตายเด้อพี่น้องเด้อ เหลืองแฮงอีหลีพุ้น แต่ว่านี่หากะเขียวได้นี่ เพราะว่ามันมีน้ำ บ่อนใดมันลุบเนาะ ทางบ่ลุบกะแดงพุ้นเด้ แดงหินๆ อยู่ เหลือง มาเบิ่งอยู่กล้องคือว่างามนะพี่น้องเอ้ย แท้จริงมาเบิ่งตัวจริงมันบ่ได้งามเลยเด้อ ฟากพุ้นก็สิเป็นนาสาวอึ่ง เห็นเขียวๆ เห็นสีขาวๆ พี่น้อง แต่ว่าเพิ่นบ่ได้ดำ นาน้องต้อยก็มี 7 ไฮ่ นาแม่น้องต้อยก็ 7 ไฮ่ แต่บ่กุ้มกินดอก 7 ไฮ่กะ ปีนี้แฮงฟ้าฝนบ่ดีกะ นั่นแหละเนาะ แล้วแหละ ข้าววังนี้กะ ห่าง เฒ่าลีกะหว่านอยู่พุ้น หว่านปุ๋ยพุ้น สิหมดแล้วละ ท่งเพิ่นหว่านนั่นกะ เพิ่นหว่าน สิหมดแล้วแหละ คำน้อยเดียวนะ ได้รับสามเป๋าจากพ่อนา สามเป๋าก็คือสามกระสอบเด้อพี่น้องเด้อ เป๋าละพัน เป๋าละพัน สองเป๋า 2,000 สามเป๋าก็ 3,000 ถ้าฝนตกจั่งซี้มาหว่านปุ๋ยซัดขึ้นเลยเด้อพี่น้อง เพราะว่าข้าวอันน้ำนามันก็บ่ค่อยมี ฝนตกมาแล้วมันละลายเข้าเลยนะ ปุ๋ยมันเปื่อย หว่านแล้วก็มันก็เปื่อยเด้อพี่น้อง หว่านปุ๋ย แบ้ก็อยู่ภาคพุ้นละฮ้องแอ้แอ้แอ้อยู่ เท่าลีก็อยู่ภาคพุ้น ยังบ่ได้หมดได้ เพิ่นหว่านทุกจอกทุกแจพุ้น ฝนก็ตก ตกแฮงๆ ก็บ่ได้เด้อพี่น้อง ตกพอดี ไปยาก ไปมายากหั้นนะ ตกแฮงๆ ไคแน่ ตกพอน้ำหลายหั้นนะ เท่าลีก็แล้วแล้วเด้อพุ้น ฟากพุ้นก็สิเป็นเถียงนาเขาเจ้าเด้อพี่น้องเด้อ เถียงนาที่น้องต้อยมานั่งกินส้มนั่นแหละพี่น้อง เถียงนากกหมากเดื่อ ทางพุ้นก็เพิ่นก็ดำได้ ดำบ่หลายเด้ จุดำก็ดำ จุบ่ได้ดำก็บ่ได้ดำ ดำนา ของสะอึ่งแล้วเลย ของสะอึ่งบ่ ยังขาวบ่ล้านอยู่ของสะอึ่ง นาก็บ่ได้เฮ็ดปีนี้เอ้ย พี่น้องเอ้ย หมดละ ทั่วอยู่บ่เบ้ไห้ฮะ <laughs> บ่ทั่วก็เฮ็ดทั่วแล้ววะ หว่านบางๆ หั้นแหละ ลกหญ้าอีกละ กลิ่นข้าวก็หอมๆ พี่น้อง กลิ่นข้าว มานาละกลิ่นหอมข้าวละ มานา เหลืองเลยพี่น้อง ข้าวอะ บ่ได้งามเลยข้าวหนู โอ้ เหลืองหมดเลย โอ้ เหลือง ดีแต่ฝนตกมา คลิปนี้น้องต้อยก็สิลาพี่ลาน้องไปแล้วเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้องต้อย คำม่วนแหน่เด้อจ้า ขอบคุณ FC ทุกคนทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เด้อจ้า ต้อยก็ขอบคุณเด้อจ้า คลิปนี้น้องต้อยกล่าวคำว่าสบายดี พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า